เลยนะคะ คุณเบนค่ะ วันนี้คุณเบญจมามาอินทร์ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion International มาคุยกับเรา คุณเบนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์สุดาทิพย์สวัสดีค่ะคุณนวดีค่ะ
ค่ะ คุณเบนประเมินทองตอนนี้เป็นอย่างไรคะ เรื่องเพดานนี่รู้สึกจะคลายความกังวลไปแล้วด้วยนะคะ ทองจะรับไหมคะประเด็นนี้ค่ะ
จริงๆเป็นว่าทองคำกับประเด็นเพดานหนี้เนี่ยถ้าไปดู history หรือย้อนกลับไปดูสถิตินะคะจะเห็นได้ว่าเรื่องเพดานหนี้ดูเหมือนจะไม่ได้เอฟเฟกกับทองคำในระยะยาวมากนักค่ะเพราะว่าดูว่าหลายๆคนก็ยังมองนะคะว่ายังไงคะต่อให้ใครเป็นประธานาธิบดีต่อให้พรรคไหนครองสภาล่างสภาสูงเนี่ยแต่เรื่องเพดานหนี้สหรัฐต้องคลี่คลายไปได้ในที่สุดค่ะ history บอกแล้วนะคะว่าสหรัฐไม่เคย default นะคะเพราะฉะนั้นรอบนี้ก็คงไม่ default สุดท้ายแล้วตลาดก็ ไม่ได้เอฟเฟกอะไรมากนักค่ะแต่เป็นชื่อว่าตอน
ค่ะ
นี้สิ่งที่เอฟเฟกกับทองมากที่สุดคือการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดนะคะแนวโน้มที่เฟดเนี่ยมีโอกาสปรับลด QE อย่างเร็วสุดพฤศจิกายนนี้ยุติ QE ภายในกลางปีหน้าเปิดทางให้สามารถขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกได้ในช่วงปลายปีหน้าทีนี้เราค่ะจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ยังคงกดดันทองคำอยู่เป็นระยะค่ะเพราะว่าเป็นปัจจัยที่ช่วยหนุนดอลลาร์ให้แข็งค่าหนุน bond yield 10 ปีให้ปรับตัวสูงขึ้นซึ่งจะเป็นปัจจัยสกัดช่วงบวกของทองคำเอาไว้อยู่นะคะ
อือฮึ
แต่โดยรวมค่ะโดยเทคนิคเองไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์อะไรก็ตามเขาก็จะไม่ได้ขึ้นหรือว่าลงเป็นเส้นตรงนะคะ
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาดอลลาร์กับ bond yield เขาพุ่งขึ้นมาก็มีจังหวะที่ ตัวดอลลาร์กับ bond yield พักตัวทองคำก็ได้มีโอกาสฟื้นตัวขึ้นมาบ้างนะคะช่วงนี้เป็นช่วงฟื้นของทองคำค่ะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็เชื่อได้ว่า Non-Farm คืนนี้นี่แหละค่ะ จะบ่งชี้ว่าทองจะฟื้นต่อหรือฟื้นจบแล้วค่ะเพราะฉะนั้นคืนนี้ทุ่มครึ่งเนี่ยน่าจะเป็น
อือฮึ
key หลักที่จะส่งผลกับ asset ทุกสินทรัพย์รวมถึงทองคำด้วยค่ะ
ทุ่มครึ่งนะคุณเบน <laughs> ค่ะ ทีนี้
ทุ่มครึ่งนะคะ
ทุ่มครึ่งถึงเย็นวันนี้
เสียใจอีกครั้งค่ะ
ใช่ค่ะ ทีนี้วันนี้จีนเขากลับมาเปิดตลาดนะคุณเบนค่ะ ตรงนี้คือมาช่วยหนุนฝั่งของฝั่งเอเชียด้วยไหมคะสำหรับราคาทองเนี่ยค่ะ
อาจจะมีส่วนนะคะเพราะว่าจีนเองปีนี้ตลอดทั้งปีเนี่ยมีการนำเข้าทองคำต่อเนื่องเลยค่ะถึงแม้ช่วงหลังๆจะซื้อแผ่วลงมาบ้างนะคะแต่ว่าโดยรวมปีนี้เป็นปีที่อุปสงค์ทองโดยเฉพาะของจีนเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะแล้วช่วงนี้เนี่ยเศรษฐกิจจีนก็ดูเหมือนว่ามีแนวโน้มที่จะขยายตัวแบบชะลอตัวลงนะคะแล้วก็มีเรื่องของภาวะเงินเฟ้อด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็เริ่มมองแล้วล่ะว่า
ค่ะ
stagflation อาจจะเกิดขึ้นในจีนซึ่งพอย้อนไปดู history ทุกครั้งที่เศรษฐกิจจีนเกิดภาวะ stagflation เนี่ยนักลงทุนชาวจีนก็มักจะหันมาหาทองคำค่ะมาซื้อทองคำเพิ่มมากขึ้นเพื่อ กระจายความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้เองเนี่ยอาจจะช่วยค่ะช่วยพยุงช่วยจำกัด
ค่ะ
downside ให้กับทองคำได้บ้างแต่ยังไงคะอย่าประมาทเรื่องของเฟดค่ะเฟดยังเป็น
อือฮึ
key หลักสำคัญสำหรับทองคำ
อย่างเรื่องประเด็นเรื่องเฟดเรื่องถอน QE เรื่องขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเอาสั้นๆนี่ก่อนก็คือจะเริ่มคาดการณ์กันว่าจะเริ่มถอน QE ก็คือช่วงปลายปีนี้นะคะพฤศจิ
พฤศจิกา
แล้วต้นเดือนพฤศจิก็จะมีประชุมเฟดอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ธันวาหรือเปล่าทีนี้คุณเบนจับจังหวะยังไงคะว่าทองเขาจะเริ่มรับกับประเด็นตรงนี้อย่างไรช่วงจังหวะไหนคะหรือว่าเขาก็ค่อยๆทยอยรับข่าวนี้ไปเรื่อยๆไหมคะคือขึ้นไม่ค่อยไหวอย่างเงี้ยค่ะคุณเบน
เบนมองว่าทอง price in รับข่าวนี้มาพอสมควรแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
รับมาค่อนข้างพอสมควรแล้วจริงๆนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเราย้อนกลับไปดูที่ตอนที่เฟดเนี่ยลด QE ตอนปลายปี 2013 ค่ะจะเห็นได้ว่าทองเนี่ยจะลงหนักในช่วง price in ค่ะ
อ่า
ซึ่งก็สอดคล้องกับตอนนี้นะคะแล้วพอเฟดมีการประกาศลด
ค่ะ
QE จริงในช่วงเดือนธันวาปี
ค่ะ
2013 เริ่มลด QE จริงมกราปี 2014 เนี่ยตลอดทั้งปี 2014 ทองคำก็ทรงๆทรุดๆค่ะ
อืม
อาจจะลงไม่เท่ากับช่วง price in แต่ว่าก็อยู่ในกรอบการเคลื่อนไหวที่ไม่ได้ bullish นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ history เป็นแนวทางนะคะก็จะพบว่าถ้าเฟดทำตามแผนก็คือลด QE ปลายปีนี้นะคะอาจจะยุติ
ค่ะ
QE กลางปีหน้าทองคำก็น่าจะค่อนข้างจะทรงๆค่ะทรงๆในกรอบออกแนวมีการมีโอกาสปรับตัวลงได้นะคะดังนั้นเนี่ยข่าวนี้ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้นักลงทุนยังซื้อทองได้
อืม อืม
แต่เน้นเล่นสั้นมากขึ้นค่ะดีดตัวขึ้นไปก็หนีก่อนค่ะ
อืม อืม
ไม่ต้องกลัวขายหมูค่ะถ้า history repeat itself นะคะ
อ่า
ก็เล่นสั้นไปเรื่อยๆนะคะรอถ้าจะซื้อก็รอย่อเท่านั้นค่ะและถ้าย้อนกลับไปดูสถิตินะคะ
อ่า ค่ะ
หลังจากลด QE จบเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วเฟดเนี่ยเริ่มขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่หลังจากขึ้นดอกเบี้ยค่ะทองคำรับข่าวจบทองคำจะยกฐานขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นค่ะถ้าเราใช้สถิติเป็นแนวทางนะคะปีหน้าทองคำอาจจะมีโอกาสปรับตัวลงได้นะคะจนกว่าเฟดจะประกาศขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกแล้วหลังเฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย ทองคำจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตลาด price in ไปเรียบร้อยค่ะ
อืมเอาละค่ะคุณเบนรับอย่างไรดีคะช่วงรับต่างๆแล้วก็แนวต้านแนวรับแนวต้านค่ะคุณเบน
โดยรวมสัปดาห์นี้เป็นมองว่าทอง sideway 30 เหรียญนะคะกรอบล่างคือประมาณ
ค่ะ
1,745 กรอบบนคือ
ค่ะ
1,740 ค่ะนักลงทุนก็สามารถใช้กรอบนี้ในการ
ค่ะ
ขึ้นซื้อขายนะคะขึ้นขายลงซื้อได้นะคะแต่โดยรวมการหลุด
ค่ะ
1,740 เป็นแนะนำว่าไม่ต้องรีบซื้อหรืออาจจะ stop loss ด้วยนะคะเพราะว่า ทองคำอาจจะมีโอกาสลงมาทดสอบในโซนประมาณ 1,727 1,731 เพราะฉะนั้น 1740 เป็นแนวรับสำคัญนะคะ
ค่ะ
1745 1740 ไม่ รับอยู่ก็ซื้อเล่นสั้นได้ดีดตัวขึ้นไป ไม่ผ่านประมาณ 1,770 1,775 เป็นแนะนำให้ทยอยขายค่ะ
อือหือ
เล่นสั้นนะคะ
ค่ะ
ยกเว้นว่าผ่าน 1,775 เป็นมองว่าทองคำจะมีโอกาสขยับขึ้นต่ออย่างน้อยอีก 10 เหรียญค่ะ เพราะฉะนั้นใช้กรอบการลงทุนนี้ค่ะ
อือหือ
แล้วก็ระวังความตามคืนนี้ทุ่มครึ่งนะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
อืม
สวัสดีค่
ขอบพระคุณค่ะสวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะไปต่อเงินบาทเลย